ครับ สวัสดีครับ สมาชิกกล้องส่องพระและผู้ติดตามเพจ กล้องส่องพระทุกท่านครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมหมวดชาติ ก็จะมารีวิวกล้องส่องพระ Carl Zeiss Jena ขนาด สิบ เอ็กซ์ และ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าเรียกว่ารถถังปืนคู่นะครับ บอดี้เป็น ทองเหลืองนะครับ ชุบด้วยโครเมียมหนาๆนะครับ สภาพอายุการใช้งานถึงปัจจุบันนี้ก็อายุกว่า แปดสิบ ปี มาพร้อมซองหนังเดิมๆนะครับ เลนจะเป็นแบบ เลนสามชั้น หรือว่า triplet ประกบเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อลดความผิดเพี้ยนของสีนะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเลนที่ดีที่สุดในตระกูล ในตระกูล เจน่าแล้วนะครับ ทีนี้มาดู มาดูรอบๆกันนะครับ กล้องตัวนี้นะครับออกแบบด้วย ชาวอเมริกาชื่อนายพอ รุดดอฟนะครับ ขณะทำงานให้กับบริษัท Carl Zeiss Jena จุดประสงค์การออกแบบของเขานะครับ เพื่อ เป็นเลนส์สำหรับ ถ่ายทำภาพยนตร์ แต่ก็ผลิตกล้องส่องพระออกมาจำหน่ายด้วย แต่ว่าผลิตออกมาจำนวนน้อยมากครับครับ ไม่ค่อยเห็นมากนักในตลาดเมืองไทยและในตลาดของเยอรมันนะครับ ดูสภาพภายนอกครับ ซองหนังเป็นซองหนังเดิมๆนะครับเขารอยตะเข็บรอยเย็บยังดีอยู่นะครับ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ทีนี้มาดูด้านในกันครับ แกะดูด้านในมาดูนะครับ ด้านในก็จะเป็น สภาพภายนอกนะครับ สภาพสภาพภายนอกนะครับ ก็จะมีรอยใช้งานบ้าง แต่ว่าก็ยังสภาพยังดีอยู่นะครับ รอบๆดูรอบๆนะ ตรง บานพับตรงนี้ก็จะมีรอยใช้งานบ้าง ก็จะสึกเห็นทองเหลืองอยู่ชัดเจนนะครับ ทองเหลืองครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ อันนี้ ตัวนี้จะเป็นบานพับนี่ยังยังยังแน่นอยู่นะครับ บานพับยังแน่นอยู่นะครับ อันนี้เป็นหัวขนาด สิบ เอ็กซ์ นะครับ ฝั่งนี้หัว สิบ เอ็กซ์ นะครับ นะครับ อันนี้มาดูฝั่งหัว ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ ยี่สิบ เอ็กซ์ นี่จะเป็น เอาไว้สำหรับส่องดู เสี้ยนของเพชรนะครับ ซึ่งร้านเพชรร้านจิวเวลรี่จะชอบมากนะครับ ไว้ดูมุมมูเสี้ยนของเพชรนะครับครับ ทีนี้ก็มาดูคุณภาพของเลนเลนกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ ผมนำเอาพระขุนแผนพรายกุมารนะครับ ผสมผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่นะครับ ขุนแผนตรงนี้ก็เรียกขุนแผน สองหน้า ใบเสมานะครับ พิมพ์ใบเสมาสองหน้า นะครับ ทีนี้มาดู คุณภาพ ของเลนผ่านผ่านผ่านเลนกันครับ ดูครับ อันนี้เป็นเนื้อข้าวเหนียวนะครับ เนื้อข้าวเหนียวนะครับ ที่เห็นเป็นทองทองนี่ก็คือ อ่าเป็นสายแร่ทองนะครับที่หลวงปู่ทิมท่านนิมิตเห็นแล้วก็ท่านให้ลูกศิษย์ ที่สนิทนะครับไปทำพิธีขุดเอามาจาก จากถ้ำใน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนี่ยอันนี้สายแร่ทองนะครับ ที่เห็นก็เห็นเป็นเนื้อข้าวเหนียวเห็นชัดเจนนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยใสคมชัดตลอดทั้งเฟรมเลยครับลดความผิดเพี้ยนของสี ได้ชัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูนะครับ เนื้อข้าวเหนียวชัดเจนนะครับครับ ทีนี้มาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลัง ครับดูผ่านได้เลยครับ ยังไงครับคมชัดไหมครับ คุณภาพเลนส์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังสภาพสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับครับ ใครสนใจอยู่ก็ ดูภาพดูคลิปตลอดประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ สนใจก็กริ้งกลางโทรมาที่ เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง หกห้าหนึ่งหกสี่หกสี่ หรือ ไลน์ นะครับ มีตัวแอดนำหน้า แอท เอ็ม อาร์ แซด อี ไอ ดับเบิล เอส นะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ